รีโพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
ตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีฮีโร่ช่วยเหลือผู้ป่วยอาการชักเกร็งส่งโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกาพันตำรวจโทพัฒนพงศ์ศิริเจริญนำสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยว 2 กองกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 ได้นำข้าราชการตำรวจในสังกัดโดยร่วมกันบูรณาการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าหินเจ้าหน้าที่ของสถานีรถไฟลพบุรีและผู้แทนของสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวได้เปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นระดมกวาดล้างอาชญากรรมในฐานความผิด 10 กลุ่มต้องห้ามเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวณบริเวณลานเสาธงสถานีรถไฟลพบุรีพันตำรวจโทพัฒนพงศ์ศิริเจริญนำสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยว 2 กองกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1
บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ โดยท่านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับได้สั่งให้ ตำรวจท่องเที่ยวทุกสถานีนะครับร่วมกับอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวภาคีเครือข่ายนะครับ ทำการปล่อยแถวนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับ
โปรดทราบค่ะที่นี่สถานีลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรี
ในช่วง
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีลพบุรีก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนค่ะ
เทศกาล ในช่วงเข้า high season นะครับจุดแล้วก็ วันนี้นะครับเลยจัดให้มีการ ปล่อยแถวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับ เราทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็
อย่าหลงลืมไว้บนขบวนรถอาจเกิดการสูญหายได้
ขอบคุณสำหรับคนที่มานะครับ แล้วก็ ช่วง high season เนี่ยเราก็จะไปช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถโดยสาร
พันตำรวจโทพัฒนพงศ์ศิริเจริญนำสารวัตรใหญ่ซึ่งได้ร่วมกับอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวให้การช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังที่โล่งและถอดเสื้อเพื่อลดความร้อนในร่างกายและช่วยกันทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจนปลอดภัยและได้ช่วยประสานงานเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชเพื่อทำการรักษาต่อไปนะครับ
หนึ่งสองสาม เอ๊ะ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน